ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา มาน็อกดอแถวสายไหมแล้วก็คลองสามวานะครับ อ่า โดยใช้เส้นทางถนนหทัยราษฎร์แล้วก็สายไหมนะครับ อันนี้จะเริ่มต้นนะครับจาก ถนนสายไหมไปเลยนะครับ ครับมาดูกันครับ คือหลังจาก ตัดมาจากถนนพหลโยธินนะครับ วันนี้มา มาฝั่งนี้ ก็จะ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึงถนนสายไหมนะครับ ซึ่ง สายไหมก็เคยไปถ่ายทำมาแล้วแต่ว่าคนละฝั่งคนละมุมนะครับ อันนี้ดูจากสภาพ หรือว่า บรรยากาศ ของถนนเส้นนี้ เราว่าชุมชนแถวนี้เขาอยู่กันยังไงบ้าง ทำมาอาชีพอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ดูตามภาพเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็ตึก เป็นตึกเป็นอาคารพาณิชย์ เป็นบริษัทห้างร้านส่วนใหญ่นะ ไม่มีคอนโดสูงๆนะเส้นนี้ ก็คงจะอนาคตแหละ ก็คงจะมีขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ หมู่บ้านจัดสรรที่เป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ก็ ผุดขึ้น แทบจะ เยอะเหมือนกันนะครับ มีโครงการ ดังๆใหญ่ๆหลายโครงการอยู่ นะครับ เส้นนี้ ถามว่าผู้คนหนาแน่นไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นย่านที่พักอาศัยที่เป็นส่วนใหญ่ โรงงานบริษัทห้างร้านไม่ได้เยอะ เท่าไหร่ แต่มีโครงการหมู่บ้าน ก็สลับกันอยู่นะว่าบางช่วงก็ยังมีที่ว่างๆ ส่วนถนนทางก็ร่มรื่นดีครับ อันนี้เขาอยู่ในฝั่งตะวันออกของกรุงเทพนะครับ ที่ติดติดกัน ก็มีแถวลำลูกกาแถว ดอนเมืองสะพานใหม่พวกนี้แหละ นะครับ ก็ใกล้ๆกับเขตนี้ การเดินทางเนี่ยสะดวกมาก ไปได้หลายๆทางนะครับ จะออกเนี่ยกำลังจะทำจะออกหทัยราษฎร์ไปมีนบุรีเนี่ย ก็สะดวก มาสะพานใหม่ไปดอนเมืองพวกนี้ก็สะดวกเหมือนกัน อ่าดูเรื่อยๆครับดูมาเรื่อยๆ และส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ บริษัทห้างร้าน ก็จะมีกันเป็นระยะระยะ ตลาดก็เยอะนะครับ ตลาดนัดนี่ก็เห็นหลายๆตลาดอยู่เหมือนกัน แสดงว่ามี คนมาค้าขายกันพอสมควรนะครับ ถนนเส้นนี้ อันนี้จะเข้าไปสู่ถนน หทัยราษฎร์แล้วนะครับ นี่คือถนนหทัยราษฎร์นะครับ ถนนหทัยราษฎร์นี่ก็จากสายไหมไป มีนบุรี ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนหทัยราษฎร์ที่เขาก็ มี ที่จะเชื่อมต่อได้หลายเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถนนคูบอน ถนน ไทยรามัน ถนน เลียบคลองสองพวกนี้ก็ ตัดไปได้ หรือแม้กระทั่งจะลัดไปนิมิตใหม่พวกนี้ ก็ถือว่าเป็นถนน เส้นกลางเส้นหนึ่งนะครับ ศูนย์กลางเส้นหนึ่งในย่านนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ยังไม่มีตึกรานบ้านช่องหรือว่าอาคารพาณิชย์ หนาแน่น เท่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า โครงการหมู่บ้าน จะค่อนข้างจะเยอะ พอสมควร แล้วก็โครงการใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นถนนดาวรุ่งเส้นหนึ่งนะครับ ใน กรุงเทพ เนี่ยสภาพของ ตึกอาคารพาณิชย์ก็จะเป็นบริษัทห้างร้านธรรมดานะครับ ไม่มีคอนโด เส้นนี้ยังไม่มีคอนโดสูงๆ หรือว่าตึกใหญ่ๆ เกิดขึ้นนะครับ อันนี้สะพานข้ามข้างล่างนี่ก็เป็นถนนเป็น กาญจนานะครับ เป็นแบบ ที่ว่าทางด่วนพวกอะไรเนี่ย อันนี้ก็ลงมา ได้อยู่นะครับ ถนนเส้นนี้ มันเงียบเงียบดีแต่ว่าอนาคตก็คงจะ คึกคักพลุ่นพล่านไปด้วยผู้คนแล้วก็ ร้านรวงบริษัทห้างร้าน แน่นอนนะครับ อย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะที่ทำมาให้ดูก่อน เพื่อสิบปีนี้ที่นี่ต้องเปลี่ยนแปลงแน่ๆ ก็กลายเป็นคลิปประวัติศาสตร์ไปเหมือนกันเนี่ยฮะนี้ก็ข้าม หรือว่าลัดไปทางถนนมิตรมิตร นิมิตใหม่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ อันนี้ยังอยู่ในถนนหทัยราษฎร์อยู่นะครับ นี่ฮะ โครงการหมู่บ้าน จัดสรรแบบหรูๆหราๆก็ เยอะนะครับแต่ว่า มันก็จะสลับกันครับนี่ฮะมีต้นไม้มี เนี่ยถนนมีเกาะกลางถนนมีต้นไม้ร่มรื่นดีมาก ในช่วงนี้ก็จะ ใกล้จะเข้าไปในถึงถนน สุวินทวงศ์นะในเขตมีนบุรีนะครับ แต่ว่าตัวช่วงนี้ของ ในหทัยราษฎร์นี้เป็นเขตคลองสามวานะครับ เขตคลองสามวาก็ มันจะมีถนนคลองสามวาอยู่ขนานกันอยู่กับ หทัยราษฎร์แต่ไม่ได้เข้าไปถ่ายทำนะครับ นี่ฮะ ก็ก่อน จะถึงมีนบุรีนะครับถนนสุวินทวงศ์เนี่ย ก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิป สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอยุติหรือว่าจบคลิปตรงถนนหทัยราษฎร์นะครับก่อนจะถึงสุวินทวงศ์ประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับ เพราะว่ารถจะเริ่มติดแล้ว เพราะว่ามันจะต้องเจอถนนเมน ใหญ่อย่างสุวินทวงศ์ก็เลย จะต้องขอปิดคลิปก่อน เอ่อสำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้การติดตามรับชม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ที่ไม่ทิ้งกัน ช่วย ดูหรือว่า ติดตามกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ หวังว่าคลิปหน้าคง ได้รับโอกาส ติด ให้เกียรติติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับผิดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับผม